เรื่องย่อละคร วิมานทราย พาณิน นิราภัย วิศวกรหนุ่มทายาทบริษัทเรียลเอสเตทชื่อดัง ไปตรวจงานที่จังหวัดระยอง และขณะเดินทางกลับบังเอิญไปเจอขโมยสองคนกำลังทุบรถของเขาเพื่อขโมยของ พานินวิ่งไล่จับขโมยมาจนถึงชายหาด และเกิดการต่อสู้จนทำให้ไปโดนปราสาททรายที่อริสรา ชุณหกร จิตรกรสาวสวยที่สร้างไว้เป็นแบบพังทลายลง อริสราโวยวายแต่ก็เข้าช่วยเหลือพานินที่โดนรุมทำร้ายจนสลบไป เมื่อพานินฟื้นและได้คุยกันทำให้อริสราเข้าใจว่าเขาเป็นเพียงโฟร์แมนคุมงานก่อสร้างแถวนั้น ส่วนพานินก็รู้สึกประทับใจในน้ำใจและความคิดที่แข็งแกร่งของอริสรา เมื่อทั้งคู่กลับมายังกรุงเทพ ระหว่างที่อริสรารอรถอยู่ที่ป้ายรถเมล์ มีจิ๊กโก๋เข้ามารวนราม แต่โชคดีที่พานินเข้ามาช่วยไว้ได้ทัน พานินอาสาไปส่งเธอที่บ้าน แต่ด้วยความรีบร้อนทำให้อริสราลืมโทรศัพท์มือถือไว้กับพานิน ทั้งสองจึงได้นัดเจอกันอีกครั้งในวันรุ่งขึ้น พานินดีใจมากที่ได้เจออริสรา แต่เหมือนโชคชะตากลั่นแกล้ง พานินได้รู้ความจริงว่า อริสราคือผู้หญิงที่พินโย นิราภัย น้องชายสุดที่รักของเขาหลงรัก ส่วนอริสราก็โกรธจัด พอรู้สึกว่าตัวเองถูกหลอก เมื่อรู้ความจริงว่าพานินไม่ใช่โฟร์แมน แต่กลับกลายเป็นลูกชายของภุชงค์ นิราภัย เจ้าพ่อธุรกิจเรียลเอสเตทที่มั่งคั่งมั่นคงที่สุด แถมเขายังเป็นพี่ชายแท้ๆของพินโย เพื่อนสนิทของเธออีกด้วย พานินเสียใจมากที่เรื่องราวกลับกลายเป็นแบบนี้ แต่ก็พยายามตัดใจเพราะเห็นว่าความสุขของน้องนั้นสำคัญกว่า และเมื่อพินโยตัดสินใจขออริสราแต่งงาน แต่กลับถูกปฏิเสธเพราะอริสราคิดกับพินโยเป็นแค่เพื่อน พินโยเสียใจมากโหมดื่มเหล้าจนไม่เป็นผู้เป็นคน ทำให้ภุชงค์ไม่พอใจและนึกเกลียดอริสราขึ้นมา ส่วนพานินก็อาสา พินโยว่าจะไปคุยกับอริสราให้ แต่เมื่อพานินไปถึงกลับเห็นอริสราอยู่กับนนท์ ช่างภาพหนุ่มมาดเซอร์ที่เพิ่งอกหัก และได้อริสราเป็นเพื่อนช่วยปลอบใจ นนท์มาอริสราเพื่อบอกลาเรื่องที่จะไปเรียนต่อ พานินเกิดความหึงหวง และเข้าใจผิดคิดว่าอริสรา ปฏิเสธพินโยเพราะมีนนท์อยู่อีกคน พานินจึงเข้าไปต่อว่าอริสราว่าเป็นผู้หญิงหลายใจ คบผู้ชายไม่เลือกหน้า ทั้งคู่มีปากเสียงกันอย่างรุนแรง และเกิดได้เสียกันโดยไม่ได้ตั้งใจ พานินรู้สึกผิดและเสียใจกับการ กระทำลงไป จึงขอรับผิดชอบทุกอย่าง แต่อริสรากลับปฏิเสธและไล่พานินออกไปจากชีวิต หลังจากเหตุการณ์นั้นอริสราก็ตัดสินใจ ไปเป็นครูอยู่ที่สุพรรณกับรินจง เพื่อนสนิท แต่เมื่อผ่านไป2 เดือน อริสราพบว่าได้ตั้งท้องของลูกของพานิน ส่วนรินจงที่คิดว่าพินโยคือพ่อของเด็ก จึงไปต่อว่าและบอกให้มารับผิดชอบ พินโยบอกว่าเด็กคนนั้นไม่ใช่ลูกของเขา แต่ก็พร้อมจะดูแลอริสราและลูก และในวันนั้นพินโยก็ตัดสินใจขออริสราแต่งงาน อริสราตอบตกลงโดยมีเงื่อนไขว่าเธอจะไม่เข้าไปอยู่บ้านนิราภัยเด็ดขาด เมื่อภุชงค์ทราบเรื่องก็ไม่พอใจ และคัดค้านที่พินโยตัดสินใจจะแต่งงานกับผู้หญิงที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้าอย่างอริสรา ถึงขั้นตัดพ่อตัดลูกและไล่พินโยออกจากบ้าน ส่วนพานินก็เอาแต่ดื่มเหล้าเพื่อให้ลืม ความหลัง จนได้เจอกับสิริลักษมี สาวไฮโซที่เห็นผู้ชายเป็นแค่ของเล่น เธอเริ่มด้วยการหว่านเสน่ห์ให้พานินต่างๆนานา แต่พานินก็ไม่สนใจ ทำให้สิริลักษมี เสียหน้าและตั้งใจจะเอาชนะพานินให้ได้ แล้วสิริลักษมีก็เริ่มมีแผนพิชิตใจพานินด้วยวิธีต่างๆ โดยมีภุชงค์เป็นแนวร่วม เพราะเห็นว่าสิริลักษมีคือผู้หญิงที่เหมาะสมที่สุด ที่จะมาเป็นสะใภ้ของนิราภัย พินโยและ อริสรา มาอยู่ที่ชลบุรี และทำงานเป็นพนักงานบัญชี อย่างขยันขันแข็งเพื่อเลี้ยงดูอริสราและลูก ช่วงใกล้คลอดลินจงมาอยู่เป็นเพื่อนอริสรา ลินจงคาดคั้นจนอริสราบอกความจริงว่าพ่อของเด็กคือพานิน เป็นเวลาเดียวกับที่พินโยเข้ามาได้ยินพอดี จึงดื่มเหล้าจนเมาและขับรถกลับกรุงเทพ แต่กลับเกิดอุบัติเหตุจนเสียชีวิต ภุชงค์เข้าใจว่าอริสราคือสาเหตุที่ทำให้พินโยเสียชีวิต จึงยิ่งเกลียด ชังอริสลามากขึ้น พานินไปหาอริสลาและแจ้งข่าวการตายของภิญโญ อริสลาช็อกจนเป็นลม พานินรีบพาไปส่งโรงพยาบาล และอริสลาก็คลอดลูกชายคือน้องพีท ลูกของพานินในคืนนั้น ภุชงค์รู้ข่าวว่าอริสลาคลอดลูกก็คิดที่จะเอาหลานมาเลี้ยงและกำจัดอริสลาออกไป จึงร่วมมือกับสิริลักษมี โดยภุชงค์เสนอเงินให้1 ล้าน เพื่อแลก กับพีท แต่อริสลาปฏิเสธ ระหว่างนั้นหมอเข้ามาแจ้งว่าหัวใจของพีทมีปัญหา ต้องเข้ารับการผ่าตัดโดยด่วน จึงต้องใช้เงิน ในการรักษาจำนวนมาก ภุชงค์จึงได้โอกาสยื่นข้อเสนอว่าจะเป็นคนรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการรักษา และจะเลี้ยงดูพีทเป็นอย่างดี แต่อริสลาต้องออกไปจากชีวิตของพีทอย่างเด็ดขาด อริสลาไม่มีทางเลือกจึงต้องยอมรับข้อเสนอของภุชงค์ พร้อมกับยอมทำสัญญายกพีทให้กับภุชงค์โดยไม่ยอมรับเงินแม้แต่บาทเดียว หลังจากอริสลาไปจาก ภุชงค์ เอาสัญญา ที่อริสลาเขียนมาให้พานินดู และใส่ร้ายอริสลาว่าหนีไปเพราะต้องการเงิน เพื่อไปสร้างครอบครัว กับผู้ชายคนใหม่ ทำให้พานินโกรธแค้นอริสลามากหลังจากที่พีทผ่าตัดหัวใจเรียบร้อยแล้ว พานินพาพีทไปรักษาตัวต่อที่อเมริกา ขณะที่อริสลาก็เข้ามาสมัครงานเป็นครู โรงเรียนอนุบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพ หวังว่าสักวันอาจจะได้เจอลูกบ้าง 5 ปีผ่านไป ขณะที่พานินพาพีทไปสมัครเรียน แล้วเกิดพลัดหลงกันจนพีทเกือบโดนรถชน แต่อริสลามาช่วยพีทไว้ได้ทัน ทำให้รู้ว่าพีทคือลูกของเธอ จึงกอดพีทด้วยความโหยหา ขณะที่พีทก็รู้สึกอบอุ่น เพราะไม่เคยได้รับความรักจากแม่มาก่อน พานินมาเห็น ก็ตกใจ รีบพาพีทกลับบ้าน อริสลาจึงได้แต่มองตามด้วยความอาลัย หลังจากนั้นอริสลาพยายามขอร้องพานินเพื่อพบลูกบ้าง แต่ก็โดนปฏิเสธ ส่วนพานินได้เจอกับอริสลาหลายๆครั้ง จึง ทำให้เกิดความรู้สึกในใจว่าไม่เคยลืมเธอได้เลย ประกอบกับการที่พีทเรียนช้ากว่าเด็กปกติ พานินจึงหาครู พิเศษมาสอน แต่ทุกคนก็ทนฤทธิ์เดชของพีทไม่ไหว พานินหนักใจมากในที่สุดจึงต้องจ้างอริสลาเพื่อมาสอนหนังสือให้พีท โดยมีข้อแม้ว่าอริสลา จะต้องเข้ามาอยู่ที่นิราภัย และห้ามบอกใครว่าเธอเป็นแม่ของพีท อริสลาเข้ามาอยู่ที่นิราภัยในนามครูพัชชา พีทมีความสุขมาก และเรียนดีขึ้นเรื่อยๆ ส่วนพานินก็ได้ใกล้ชิดกับอริสลามากขึ้น จนทำให้รู้สึก ความรู้สึกเก่าๆเริ่มกลับมาอีกครั้ง ขณะเดียวกันกับที่โภไคยลูกชายของศรีนวลแม่บ้านที่เป็นเมียบ่าวของภุชงค์ ที่รู้สึกอิจฉาพานินมาโดยตลอด ก็อาศัยช่วงที่ภุชงค์ไม่อยู่ โกงเงินบริษัท ด้านนนท์สนิทสนมกับลินจงมากขึ้นเรื่อยๆ จากคู่กัดก็กลายเป็นเพื่อนสนิท แต่วันหนึ่งขณะที่นนท์มาหาลินจงที่ห้อง เกิดได้ยินว่าอริสราอยู่ที่นิราภัย นนท์โกรธลินจงมากที่โกหกเขามาตลอด จึงไปหาอริสราที่นิราภัย จนมีเรื่องชกต่อยกับพานิน จากเหตุการณ์นี้ทำให้ โภไคยเริ่มสงสัยเรื่องความสัมพันธ์ระหว่าง พานินกับครูพัชชา ส่วนนนท์ก็ เกิดไปมีเรื่องและไม่มีเงินจ่ายค่าเสียหาย ลินจงจึง ออกให้ก่อนและถือโอกาสเข้ามาควบคุมความประพฤติของนนท์ ทำให้นนท์และลินจงเกิดความรู้สึกดีๆต่อกัน โดยไม่รู้ตัวฝ่ายลินจงมีความรู้สึก ดี กับนนท์มาตลอด จึงได้แต่น้อยใจทุกครั้งที่นนท์พร่ำเพ้อถึงอริสรา ศรีลักษมีเริ่มไม่พอใจมากขึ้นเรื่อยๆ ที่เห็นพานินใกล้ชิดกับครูพัชชา จึงจ้างโภไคยให้สืบประวัติครูพัชชา ประกอบ กับที่โภไคยก็สงสัยในความสัมพันธ์ของทั้งคู่อยู่เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จึงร่วมมือ และโภไคยก็สืบจนรู้ความจริงว่าพัชชาคืออริสรา ชุณหกร แม่ของพีท ศรีลักษมีจึงโทรมาบอกภุชงค์ ภุชงค์จึงรีบกลับมาจากต่างประเทศ และไล่อริสราออกจากนิราภัย ภาคินโกรธศรีลักษมีมากที่เข้ามาวุ่นวายเรื่องระหว่างตนกับอริสรา จึงต่อว่า ศรีลักษมีอย่างรุนแรง พานินพาอริสราไปอยู่ที่บ้านสวน ด้วยกันอย่างมีความสุข ศรีลักษมีจึงยังอยากจะเอาชนะพานินให้ ได้จึงร่วมมือกับโภไคยซื้อหุ้นจากผู้ถือหุ้นนิราภัยจนได้เป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ ระหว่างที่ปฏิบัติการแผนนี้ โภไคยได้รวบหัวรวบหางศรีลักษมีและถ่ายรูปเก็บไว้ พานินตั้งใจ ว่าจะให้อภัยอริสราและขอเธอแต่งงาน ขณะที่อริสราก็เตรียมจะบอกความจริงว่าพีทคือลูก ของเขา แต่เมื่อพานินกลับถึงบ้านกลับได้รับข่าวร้ายว่าศรีลักษมี ซื้อหุ้นบริษัทเพื่อหวังจะฮุบกิจการของนิราภัย หากพานินไม่ยอมแต่งงานกับเธอ เมื่อได้ฟังข่าวนี้ภุชงค์ถึงกับเครียดจนเข้าโรงพยาบาล พร้อมกับขอร้องให้ภาณินยอมแต่งงานกับศรีลักษมี เพราะทนเห็นสิ่งที่สร้างมาไปอยู่ในมือคนอื่นไม่ได้ ภาณินจะทำอย่างไรต่อไปเมื่อวิมานที่เขาวาดไว้ไม่เป็นอย่างที่คิด เขาจะยอมแต่งงานกับศรีลักษมีหรือทิ้งอริสรา คนที่อยู่ในส่วนลึกในจิตใจของเขามาตลอด หรือไม่ติดตามได้ต่อในละครเรื่องวิมานทราย